กับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมใคร่ขออนุญาตท่านประธานเพื่อที่จะอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องหนี้ครับ จริงๆไม่อยากได้ยินเลยคำว่าหนี้ เพราะว่ามันอดที่จะเป็นความทุกข์ในใจของตัวเองไม่ได้ ก็มีความจำเป็นที่จะพูดเรื่องหนี้แหละครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกได้กรุณายื่นยติ สามสี่ท่านก็ได้พูดเรื่องหนี้ไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคเศรษฐกิจ ถดถอยเช่นนี้ ยุคข้าวยากหมากแพง ซึ่ง มันแพงมายาวนานติดต่อกันสิบปีแล้วครับท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย หรือพูดอีกอย่างหนึ่งชักหน้าไม่ถึงหลังครับท่านประธานครับ ทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องก่อหนี้เพื่อชดเชยส่วนที่ขาดหายไป แม้กระทั่ง พวกเราเองก็แล้วแต่นะครับก็ยกตัวอย่างผมนี่แหละและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นหนี้เช่นเดียวกันถ้าไม่เชื่อก็ไปดูรายงานปปช.ก็ได้นะครับ ท่านประธานครับ การเป็นหนี้ของประเทศเนี้ย มันเป็นหนี้ตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะฮะ ประเทศไทยยังเป็นหนี้เป็นสิบสิบล้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปตกอกตกใจเลยครับ เพราะจะต้องมีคนแก้หนี้ให้อยู่แล้ว มันมีคนสร้างหนี้ก็ต้องมีคนแก้หนี้เราก็แก้กันไปนะครับท่านประธานครับ ปัจจุบันนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า จาก จากการคิด ตัวเลข แปดแสนแปดจุดสี่แสนบัญชีครึ่งหนึ่งสี่แสนคนมันเป็นเจนนะครับเกิดมาเป็นเจนตั้งแต่ X Y ตั้งแต่เจน Y เจน X เจน Z เป็นหนี้หมดครับท่านประธานครับ พอดูตัวเลขตกใจเลยนะ จากข้อมูลบริษัท เครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรนะครับเกณฑ์ Y มีหนี้รวมถึงสี่ล้านล้านบาทครับเป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านครับท่านประธานครับ รองลงมาคือกลุ่มแกน X เกน X ครับไม่ใช่แกน X แกน X มันดนตรีครับท่านประธานครับ เกน X มีหนี้ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทโดยมีหนี้เสียอยู่ใน สองแสนแปดหมื่น ล้านครับท่านประธานครับขณะนี้ เบบี้บูมเบอร์มีหนี้ นะครับ คงค้าง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท เอ็น พี แอล อีก แปดหมื่นสี่พัน ล้านเกณฑ์แซดมีหนี้อีกเยอะแยะไปหมดครับ ผมอยากจะขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายเกิดจากความเปราะบางยังหลงเหลืออยู่ในในวิกฤต โควิดที่ผ่านมา แม้พวกเราผู้บริโภคส่วนใหญ่จะมีมุมมองต่อ ความฟื้น จะดีขึ้น ในระยะข้างหน้าตามการฟื้นของเศรษฐกิจ แต่ข้อเท็จจริงพบว่าการฟื้นของรายได้เป็นไปอย่างช้าๆครับท่านประธานครับ ยังไม่สามารถกลับไปเท่าเดิมได้เพราะวิกฤตเศรษฐกิจในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับกล่าวอย่างง่ายๆนะครับว่าที่เราคาดหวังว่าจะกลับมา เหมือนเดิมก่อนวิกฤตโควิด มันก็ไม่ง่ายครับท่านประธานครับและยังต้องเผชิญกับรายจ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้น ทำให้ปัญหา รายได้โตไม่ทันกับรายจ่าย ปัญหาการออมก็ยังอยู่ในท่ามกลางระบบเงินเฟ้อสูงและดอกเบี้ย ก็สูง ดอกเบี้ยเงินฝากต่ำแต่ดอกเบี้ยเงินกู้สูงครับท่านประธานโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องประชาชนมีรายได้น้อยส่งผลให้หนี้ครัวเรือนมีแนวโน้ม นะครับ ลดลงไปอย่างช้าๆหนี้ครัวเรือนและหนี้นอกระบบเป็นความเสี่ยงสำคัญของครัวเรือนไทยโดยพบว่าก่อนวิกฤต โควิดพี่น้องประชาชน เป็นหนี้มากถึงร้อยละหกสิบสามและยังเป็นหนี้นอกระบบอีกร้อยละสามสิบเอ็ด สัดส่วนนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจกลุ่มหนี้นอกระบบยังมีแนวโน้มที่จะกู้เพิ่มมากขึ้นอีกครับท่านประธานครับ แล้วยังพบว่า ลูกหนี้จำนวนมากในระบบมีแนวโน้มจะเข้าสู่วงจรนอกระบบมากขึ้นนอกจากนี้ยังพบว่าวัตถุประสงค์ในการกู้เงิน ตั้งแต่วิกฤต ตั้งแต่วิกฤตโควิดส่วนใหญ่เป็นเงินเพื่อใช้จ่าย ค่าอาหาร นะครับเรื่องนี้กู้มาก็เป็นค่าอาหาร ไม่มีรายได้มากู้มาก็ค่าอาหารไม่มีรายได้ที่จะเสริมขึ้นมาลูกหนี้กลุ่มนี้ อีกระยะเวลาหกเดือนข้างหน้ามีแนวโน้มที่จะกู้เพิ่ม กู้ไปอะไรครับกู้มาใช้หนี้ก้อนเดิมที่เรากู้มา ซื้อ ของอุปโภคบริโภคนี่แหละครับก็คือเขามีหนี้ก้อนก้อนหนึ่งแล้วพอถึงกำหนดชำระไม่มีเงินมาชำระจึงต้องหันไปกู้เงินอีกก้อนหนึ่งมาปิดบัญชีเดิมมันวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับมันเป็นวัฏจักร ถ้ากู้ไม่ได้ธนาคาร นะครับก็ต้องกู้นอกระบบเอามาใช้หนี้อันเก่าและอันใหม่ก็ไปเรื่อยๆหนี้ครัวเรือนจึงมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับท่านประธานครับ เกี่ยวกับเรื่องทักษะและความสามารถทางการเงินกับการเป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยทาง เอส ซี บี อี ไอ ซี ได้วิเคราะห์ถึงทักษะและความสามารถทางการเงินมีองค์ประกอบ หนึ่งคือความรู้ทางการเงินพฤติกรรมทางการเงินและทัศนคติทางการเงินท่านประธานครับเรื่องนี้พบว่าลูกหนี้ส่วนใหญ่มีคะแนนทัศนคติเงินไม่ค่อยดีมากนักนะครับท่านประธานครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นหนี้นอกระบบแม้ ส่วนมากจะมีความรู้ทางการเงิน ที่ดีแต่ลูกหนี้กลุ่มนี้อาจจะมีความจำเป็นฉุกเฉิน เฉพาะหน้าเช่นเจ็บป่วยฉุกเฉินโรงพยาบาล กู้หนี้ยืมสินแม้กระทั่งกู้นอกระบบดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนนะครับเล่นการพนันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับก็แล้วแต่เห็นว่ามันเรื่องหนี้นะมันพูดได้เยอะทั้งวันทั้งคืนก็ได้ครับท่านประธานครับ เพื่อรักษาชีวิตและคนในครอบครัว เรื่องอย่างนี้ก็ต้องเอาตัวรอดในยะนะครับ ภาครัฐ ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนภาครัฐมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือทางด้านนโยบายและความรู้ทักษะทางด้านการเงินอย่างทุกมิตินะครับ โดยเฉพาะทัศนคติการเงินสร้างความเข้าใจและปัญหาเกี่ยวกับหนี้นอกระบบเพื่อให้พี่น้องประชาชนหยุด จากวงจรนอกระบบ อย่างค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากพี่น้องประชาชนมีความจำนวนมากที่ยังพึ่งพิง หนี้นอกระบบครับท่านประธานครับพึ่งพิงนายทุนภาคธุรกิจก็มีความจำเป็นต้อง ติดตาม กฎระเบียบนโยบายแก้หนี้ครัวเรือนและภาครัฐอย่างใกล้ชิดเนื่องจากภาครัฐโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้นิดหน่อยครับ เนื่องจากรัฐบาลชุดนี้นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนี่แหละครับมีนโยบายที่จะเข้ามาแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างจริงจังมากขึ้นกว่ารัฐบาลชุดก่อนๆอีกทั้งภาคธุรกิจควร เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาหากเกิดปัญหาหนี้ครัวเรือนมีความรุนแรงมากขึ้น ภาคครัวเรือนต้องผ่อนชำระหนี้ ให้มากกว่ารายจ่าย ขั้นต่ำ นะครับ ปลูกฝังวินัยการออมเพื่อรองรับวิกฤตเกิดขึ้นและควรเพิ่มปรับทักษะให้สอดคล้องกับหลังวิกฤตโควิดเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางกระแสรายได้ครับท่านประธานครับท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับถึงแม้ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับหนี้สินและครัวเรือนปัญหาหนี้นอกระบบและปัญหาค่าครองชีพจะเกิดขึ้นกับสังคมไทยและพี่น้องประชาชนอย่างยาวนานก็ตามหลายยุคหลายสมัยทำให้เกิดปัญหาความยากจนปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาความยากเย็นแสนเข็ญกับพี่น้องประชาชนและยังทำให้ประเทศไทยเราขาดความพร้อมในการที่ จะเติบโตอย่างเต็มศักยภาพแต่ภายใต้การบริหารแผ่นดิน และการทำงานไม่รู้จัก เหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยของรัฐบาล ที่นำโดยพรรคขออนุญาตนะครับพรรคเพื่อไทยครับ และพรรคร่วมรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเป็นรัฐบาลของประชาชนและเพื่อประชาชน ภายหลังจากการแถลงนโยบายชุดนี้ เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น รัฐบาลชุดนี้ก็มีผลงานในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนปัญหาค่าครองชีพเริ่มต้นนะครับสามารถจับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรมครับท่านประธานครับเช่นลดราคาน้ำมันลดค่าแก๊สหุงต้มลดค่าไฟลดค่าไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายครับแล้วยังมีนโยบายดีๆและกำลังจะคลอดออกมานะครับท่านประธานครับเพื่อดูแลแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอีกมากมายหลายนโยบายครับกับผมขอให้พี่น้องประชาชน นะครับท่านประธานและพี่น้องประชาชนจงเชื่อมั่นรัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนอย่างเอาจริงเอาจังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเราจะแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนสร้างความพร้อมวางรากฐานสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่วันนี้จนถึงอนาคตรวมทั้งพวกเราฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งกำลังจะต้องเร่งออกกฎหมายที่ทันสมัยและปรับปรุงกฎหมายที่ล้าสมัยที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน ท่านครับ กับผมขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมกับผมขอให้พี่น้องประชาชนจงเชื่อมั่นรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรของเรา ต้องอยู่ให้ครบสี่ปีนะครับและจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆในสภาชุดของเรานี้ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทสรรพกำลังในการพัฒนาช่วยกันครับทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลและสังคมตลอดจนคุณภาพชีวิตให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีรายได้เพิ่มขึ้นขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ